สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับช่อง Natkitt BikerTH กันอีกแล้วนะครับผม แต่ในวันนี้เราจะมาทำมารีวิว มารีวิวสิ่งที่ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แต่วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับมือถือนะครับผม พอดีว่าผมไปสั่งเคสของ OnePlus เจ็ด Pro นะครับมา ก็เลยตอนแรกว่าจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไม่อะไรหรอก แต่ว่าเออในเมื่อได้มาแล้วก็จะเอามาถ่ายคลิปให้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือผมทุกวันนี้ใช้มือถือตัวนี้กดงานนะครับ ก็คือ OnePlus เจ็ด Pro นะครับ เป็นมือถือคู่คู่ใจผมเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็แต่จริงๆเคสที่เขาแถมมาให้กับตัวเครื่องเนี่ย มันเป็นเคสศูนย์เนาะ ก็คือดีแหละ ดีเลย ดีดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะใช้มันมากนะครับ พอดีมันมันใสเนาะ กลัวมันเหลืองนะครับ ก็เลยสั่งเคสอีกตัวหนึ่งมานะครับผม ก็คือเป็นเคสตัวนี้นะครับ จากร้าน ฟรีอัพนี่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ร้านนี้ ไม่รู้ทุกคนเห็นกันไหมนะ นี่ ก็สั่งมา สามร้อยกว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ก็เลยจะมาแกะกล่อง unbox กันให้ดูนะครับ ว่าเคสตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยนะครับ เขาก็กล่องเขาก็แพ็คมามาตรฐานเนาะ แล้วก็มีเออเนี่ย เป็นชื่อเรื่องชื่อร้านครบเลยนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็คงต้องกรีดกล่องตามนี้แล้วมั้งเนาะ คัตเตอร์มาครับ กรีดกันมาเลย หรืออ่าแกะมาปึ๊บ นี่กระดาษก็ออกไปนะครับ เขาอืมเขาก็ซีลมาดีนะ ดี ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราดูก่อนแกะปึ๊บ โอเคอืมมันจะมาแกะยังไงล่ะนี่ อ๋อ แม่เราก็ลืมนะครับ ไม่เห็นนะ เพราะมันมีที่เปิดข้างหน้าด้วยอีกที่หนึ่ง อ่า โอเค แหมเปิดมาปั๊บเจอคำว่าขอบคุณ <laughs> ร้านนี้ก็ทำละเอียดดีจริงๆนะฮะ นี่ครับ แกะออกมาแล้ว ข้างในก็ยังห่อไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย มีของแถมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มีของแถมด้วย มีใบอะไรด้วย เดี๋ยวอ่านแป๊บ อ๋อ ใบเสร็จนะครับ ก็ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ค่าส่งเราจ่ายผ่าน AirPay ก็เลยไม่มีค่าจัดส่งนะครับ อ๋อ เงื่อนไขการประกันสินค้าของทางร้านนะฮะ อ่ะ เราเก็บไว้ก่อนเนาะ โอเค เรามาดูตัวสินค้ากันนะครับ ตัวสินค้านี่ครับ แกะก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม ออกมาแล้วนะครับ Ringke นะครับผม เป็นเคสที่ อ่า ออกมาจากเกาหลีใต้นะครับ เป็นเคสที่ทำในเกาหลีใต้นะครับ เป็นของแท้นะครับตัวนี้ แล้วเขาก็แถมตัวไอ้ที่ติดหลังโทรศัพท์ไว้ให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าพูดตรงๆเราคงไม่ได้ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวคงให้คุณแฟนเอาไปใช้ หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม อ่ะ นี่ครับเขาให้ตัวนี้เป็นของแถมนะ แต่ว่านี่คือพระเอกของเราครับตัวนี้นะครับ ก็คือเคส Ringke นะครับ อืม ก็ดูสวยดี เดี๋ยวเราแกะ แกะดูเลยแล้วกันเนาะ แกะยังไงไม่ให้มันดู ตัดเอาแล้วกันเนาะ เราไม่อยากจะ ถ้าทุกคนติดตามช่องผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแกะของแบบว่ารุนแรง นี่นะครับ ออกมาแล้ว โอ้ อ๋อเขามีอะไรด้วย เดี๋ยวดูข้างในก่อนนะ อ๋อ ก็คือมันมี remove outside แล้วก็ remove inside นะครับ ก็คือมันมีกระจก อ๋อ มันมีฟิล์มพลาสติก พลาสติกนะครับ กันรอยมาให้ด้วย ของเขานะครับ อันนี้เราเก็บไปก่อนนะ นี่ครับ มันเป็นฟิล์มตัวนี้ เขาบอกให้เราลอกออกด้วยนะครับ อันนี้คือของ OnePlus เจ็ด Pro นะฮะ ดูแล้วก็ดูสวยดีนะครับ เป็นเคสยางกันกระแทกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอามาใส่ ใส่ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อน อ่ะ ก็เราก็เอาออกจากเคสเรานะครับ ชึบ เคสเดิมมันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับคุณผู้ชม คือแบบว่าแน่นเลยแหละ เคสเดิมของ OnePlus เนี่ย นี่ออกมาแล้วนะครับ นี่คือเคส นี่คือ OnePlus เจ็ด Pro ของเรานะครับ สี อ่า สีน้ำเงินอะผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ สีน้ำเงินตัวนี้ เดี๋ยวเราลอก inside ก่อน อ้อก็นี่แหละมุมๆ เขี่ยๆเอานะ นี่ นี่นะครับลอกแล้ว แล้วก็เอาตัวเครื่องเราใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะ ใส่เข้าไปปุ๊บข้างบน นี่ใส่เข้าไปแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่าใส่แล้วมันดูดูดีเลยนะ ดูแบบจับจับกระชับมือเลยครับดีกว่า กระชับมือกว่า อันผมว่าอันเนี้ยกระชับมือกว่าของ Ringke เนี่ยจับจับกระชับมือกว่า มันรู้สึกมั่นคงกว่าอันเนี้ยมันจะรู้สึกแบบมนๆอ่ะลื่นๆแต่อันเนี้ยมันจะรู้สึกแบบ อืมพูดไม่ถูกมันรู้สึกแบบกระชับกระชับมือนะฮะเดี๋ยวเราเราลอกลอกนี้ก่อนลอกฟิล์มของ ที่มันติดกันรอยมาก่อนนะ โอเค ข้างหลังก็เป็นเหมือนกระจกนะครับใสสวยเชียวสวยเลยแหละครับสวยเลยแหละ นี่ มันแสดงให้เห็นถึง อ่าสีสันของตัวเครื่องได้ดีเลยนะครับ ด้านหน้าก็ดูดีใช้ได้เลยครับผม นี่ ช่องต่างๆพอต่างๆก็ครบนะนี่เว้นเว้นไว้ให้ทุกอย่างครบหมดนะครับลำโพงช่องไมค์ต่างๆตรงนี้มีเอาไว้ให้คล้องสายโทรศัพท์ด้วยนะสายคล้อง ปุ่มเปิดปุ่มเสียงลดเสียงก็คือทำได้ดีนะครับ นี่คือเว้นไว้สำหรับกล้อง pop-up ก็ทำได้ไว้ไว้ทำได้ดีนะครับเว้นได้ดี คุณภาพงานดีมากเพราะว่ามันคือของแท้ นะครับเป็นเป็นเคสของแท้ที่ราคาค่อนข้างจับต้องได้นะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะซื้อ ยู เอ จี เนาะแต่ว่าดูราคาแล้วแบบอืม <laughs> แต่ต้องยอมรับครับว่า ยู เอ จี เขาก็คงดีดีจริงๆแหละแต่ว่าเรามีโทรศัพท์ประมาณนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับของ Ringke นะ นี่โลโก้ Ringke นะครับ ดีครับดีเลยทีเดียวสวยสวยมากเลยครับนี่ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ เยี่ยมเลยนะครับโอเคก็รีวิวนี้ไม่มีอะไรมากมายครับก็คือ เอามาอ๋อมันเจอจุดติดจุดติและเจอจุดติและ นี่ตรงนี้ มันมันเว้ามากเกินไป มันมาบังโลโก้ OnePlus ซึ่งจริงๆมันเป็นเอกลักษณ์ของมือถือเนาะมันไม่ควรที่จะบังโลโก้แบบนี้นะครับถ้าเคสเดิมมันใสๆแล้วมันพวกนี้มันจะเห็นเห็นชัดแต่นี่มันมาบังหน่อย เจอจุดติหนึ่งจุดนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวงานทำได้ดี นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวเคสสั้นๆไม่มีอะไรมาก แกะกล่อง unbox นะครับโอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ นะครับผมสวัสดีครับ